ครับ
โหแล้วชุดก็โล้นเกิน เฮ้ยโหชนะรัวๆเลยว่ะ
นี่เลยว่ะ นี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวอย่างนี้ก็เอาดิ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 
เอาไอ้เหี้ยเนี่ย
บิ๊กไป
เฮ้ยโหใจมันได้วะ
น่าได้รู้ด้วยสัตว์ โอ้กูจะตาย
ใจมันได้
กูจะตายเหี้ยกูจะตายโอ้ยเหี้ยแม่ กูปวดหัวเลยตอนนี้ดู
เฮ้ย เชี่ยมาไงเนี่ย
You were doing very well. I'm very proud of you.
อันกูดาว ได้ไหมโอเคติด
พี่เรียบหาย
เอา ต้องบอกแล้วมันไม่มานะ
พี่เรียบหายนะ
ไอ้ป้าเนี่ย คุณเอานั้นไว้เก็บไอ้นั้นไว้อย่าไม่หนี โอ้ยบังกูอีก โอ้ย สวย แจ่มไปเด้
เฮ้ยหูคนแจกติ๊บว่ะ
เนี่ย ลูกไอ้กูสัตว์ มันพยายามอย่างว่าเอฟ
เว้ย
อืม
เว้ย
<laughs>
ไม่ได้ skill สักที
อีตลกจัด เฮ้ยโหบิงอย่างนี้ไอสัตว์
เอาดิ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  นี่ไงอยู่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 นี่ไง เอาไปได้เอาไปได้
3 2 1โอเค
ต้นไม้ช่วยต้นไม้ช่วย
เฮ้ย เนเจอร์ ยังอยู่ปะไปไหนละ วาร์ปเหรอ
อ๋อนี่ไอ้เหี้ยมีบิงที่นี่มันมีบิงผมเอาเออมัน
รูบิกรูบิกรูบิก
เอาบิงเฉยเลยบิงเฉยเลยว่ะ
บิงมาหาเลยว่ะ อะไรของมึงเนี่ย
เอา
อะไรของมึง
อะไรอ่ะเฮีย
อะไรของมึงวะ
เจ๋งแจ๋ว รูบิกอ่ะ
พิกเจอร์ใช่ไหม
อีป้านี่มันเหิมเกิมเกินไปแล้วไอ้เหี้ย
ดอก
สวย
สัตว์เอ้ย มันอยู่บน
โดดไปโคแม่ง
บิงอยู่ไหนก่อนไอ้สัตว์
เหียมาแล้วเนี่ยมาเนี่ยไอ้สัตว์
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ปัง
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยว
เดี๋ยวกูวิ่งไปซูมให้ถ้าทัน
นี้นะ
สวย นี่ลูบิกอยู่นู่น
ไม่ใช่กูอะที่ต้องเดินไป
เฮ้ยอีเหี้ยน้องอ้วก
อืมไปแล้วเหมือนกัน
เอ็นพีนะ
ไม่นี่ ทำไมกูตีไม่โดนวะ เฮ้ยคุณเข้าเลยเหรอ คุณยังไม่เห็นป้าเลย โอ้ยน้องกูแตก
นี่มันเปิดอันติ
เอามันเสียตีหมดแล้วนะ
ตัดไปให้ละทีมพี่
รอมันขึ้นมา เสียตีไป2ตัวแล้ว
ปลอมเลยไอ้ยของจริงนี่หว่า อู
อุ้ยเหี้ย้
ระเบิดทีกระจุย เอ้ย แบบ นี่ไอเนี่ยตัวจริง
เดี๋ยว
เล่นโคตรเร็วเลยพี่
เลือดแป๊บนะเดี๋ยวมา
ป้าติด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 
ไม่มี ฮัลโหล
ไกลนะผมไม่ได้ไปแดดกลางอยู่นะ
อยู่ข้างรัง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ผมแดดกลางอยู่นะไม่ได้ไปนะ
โอ้โอ้เหี้ย
มันอยู่ไกลมันก็ไปไม่ทัน
อ๋อเจมอยู่นี่นะ เจมอยู่ข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูล้อเล่นล้อเล่นไอ้เหี้ยเออ
เหี้ยแรงจริง
แรงจังวะสัตว์เลย
ถอยเลยพี่ถอยได้ถอยเลย
โอ้โอ้โอ้ย
ไม่น่าได้แล้ว
โอ้ย
เอเซฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค โอเคโอเค
ได้
โอเค
เห็นแม่สุดจะงาม
โคตรคุ้มไอ้สัตว์
อีหมดทีม
ห้ากูหรือ
ข้ากูหรือ
GG we play
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้สัตว์เลยขนลุกเลยไม่ไหวแล้ว
ลาก
เฮ้ย
สัตว์
โหยอินทิเมตมันปากดีจังวะ
สดชื่นเลย